My CEO My Love บอสคะหนูไม่ได้เปิดลอยอย่างที่คิดนะ แนว โรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ ที่ทำงาน จำนวนตอน สิบ ตอน สถานที่ บริษัทผลิตคอนเทนต์ดิจิทัลอันดับหนึ่งของเกาหลี Visionary Media เรื่องย่อโดยรวม คังมินโฮ CEO หนุ่มหล่ออายุน้อยไฟแรงของ Visionary Media ชายผู้สมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาโปรไฟล์และความสามารถมักเก็บตัวและไม่ไว้ใจใครเพราะอดีตที่ถูกเพื่อนรักหักหลัง อึนโบรา สาวพนักงานฝ่ายไอเดียครีเอทีฟรุ่นเล็กเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดียิ้มง่ายเปิดลอเปื่อลองงะบ้างแต่จริงใจเต็มร้อยและมีไอเดียสร้างสรรค์เฉียบคมมาก แต่กลับถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานที่ริษยา ทั้งแย่งผลงานและใส่ร้ายให้เธอพลาดอยู่เสมอ เมื่อโชคชะตานำพาให้โบราต้องไปช่วยบอสในสถานการณ์วิกฤตโดยบังเอิญทำให้ CEO หนุ่มเริ่มสนใจเธอทั้งที่เธอดูเปลอเปลอและดูจะไม่ใช่สเปคเขาเลย ตอนที่หนึ่ง สาวเปิ้ลผู้ไม่รู้ว่าโลกอขอองค์การทำงาน โหดกว่าที่คิด อึนโบราเข้าทำงานที่ Visionary Media ด้วยความฝันอยากเป็นครีเอทีฟระดับชาติ เพื่อนร่วมทีมอย่าง ฮันจีอึน และคิมซอนอา มองเธอเป็นคู่แข่งทั้งเหยียดทั้งใส่ร้าย เธอเงอะงะทำแก้วกาแฟหกใส่บอสโดยไม่รู้ว่าเขาคือ CEO ตอนที่สอง แย่งผลงานครั้งแรกและน้ำตาที่ไม่มีใครเห็น โบรานำเสนอไอเดียสุดเจ๋งในห้องประชุมย่อย แต่จีอึนกลับเอาไอเดียนั้นไปเสนอในที่ประชุมใหญ่ บอสคังมินโฮเห็นว่าไอเดียนี้เหมือนเคยได้ยินมาก่อนจากคนอื่น เขาเริ่มสงสัย โบราร้องไห้ในห้องเก็บของโดยไม่รู้ว่าบอสแอบยืนอยู่หลังประตู ตอนที่สาม โปรเจกต์ลับของบอสและเด็กฝึกเปิ้ลเปิ้ลที่โดนเรียกตัว มินโฮให้โบราทำโปรเจกต์ลับ Content for Tomorrow กับเขาโดยตรงโดยไม่บอกเหตุผล คนทั้งออฟฟิศอึ้งเธอถูกพนักงานคนอื่นล้อเลียนว่าเป็นคนโปรดของบอส โบราพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการเสนอแคมเปญที่โดนใจบอสจริงๆ ตอนที่สี่ แกล้งอีกแล้ว แต่คราวนี้บอสมาเห็นเอง จีอึนใส่ไฟให้โบราโดนโทษจากความผิดที่ตัวเองก่อ บอสเกือบจะเชื่อ จนกระทั่งกล้องวงจรปิดแสดงความจริง บอสเห็นกับตาและเริ่มปกป้องเธอโดยเงียบๆ มินโฮเริ่มรู้สึกหงุดหงิดใจเมื่อเห็นเธอร้องไห้อีกครั้ง ตอนที่ห้า ความลับของบอสและอดีตที่ไม่อยากพูดถึง โบราบังเอิญเจอบันทึกเก่าในห้องประชุมของมินโฮที่เขาเขียนไว้ตอนถูกหักหลัง เธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเย็นชาและไม่ไว้ใจใคร มินโฮเปิดใจเล่าความลับกับเธอครั้งแรก พร้อมพูดว่าเธอดูเปลอ แต่จริงๆ เธอฉลาดกว่าทุกคนที่ฉันเคยร่วมงานมา ตอนที่ หก เรื่องอื้อฉาว หรือความรักกำลังจะเปิดเผย มีข่าวลือว่าบอสคบกับพนักงานรุ่นน้อง ทั้งที่จริงแค่ไปกินข้าวกับโบรา โบราถูกสั่งพักงานชั่วคราวขณะที่มินโฮพยายามเคลียร์ข่าวโดยไม่ให้เธอเสียหน้า เขาไปหาเธอถึงบ้านและทั้งคู่เผลอใจ จูบกันครั้งแรก ตอนที่ เจ็ด ปฏิบัติการ คืนศักดิ์ศรี มินโฮวางแผนให้โบรากลับมาทำงานในฐานะผู้จัดการโปรเจกต์ เธอสามารถแก้เกม present ไอเดียในเวทีระดับประเทศได้สำเร็จ จีอึนถูกเปิดโปงเรื่องแย่งผลงานต่อหน้าผู้บริหาร ตอนที่ แปด จากสาวเปอร์ลอ สู่ผู้หญิงที่เขาเชื่อใจที่สุด โบรากลายเป็นพนักงานคนสำคัญของบอส มีคนให้ความเคารพ มินโฮสารภาพว่าเขารักเธอไม่ใช่เพราะสงสารแต่เพราะเขาชื่นชมเธอจริงๆ เธอยังไม่ตอบเพราะกลัวความสัมพันธ์นี้จะทำร้ายเขา ตอนที่ เก้า จุดเปลี่ยนของความรักและการตัดสินใจครั้งใหญ่ บอสโดนบอร์ดบริหารกดดันให้แยกเรื่องงานกับความรัก โบราขอลาออกเพื่อไม่ให้เขาต้องเสียตำแหน่ง มินโฮไม่ยออมอ เขาประกาศกลางที่ประชุมว่า เธอไม่ใช่คนที่ผอมาจะเสียได้ ตอนที่ สิบ ตอนจบ สองคนที่ไม่ใช่แค่บอสกับลูกน้องอีกต่อไป เวลาผ่านไปหนึ่งปีโบราก่อตั้งบริษัทครีเอทีฟของตัวเอง มินโฮเป็นนักลงทุนรายใหญ่ ทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้งในงานแถลงข่าว บอสขอเธอแต่งงานกลางเวทีพร้อมประโยคหวานใจละลาย ตั้งแต่วันที่เธอหกกาแฟใส่ฉัน ฉันก็ไม่อยากให้ชีวิตฉันแห้งแล้งอีกเลย